สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ครับ ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใคร คนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันจันทร์นั้นดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาล่ะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ครับ หนึ่ง จนถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์นั้น จะมีทั้งเรื่องที่ดี แล้วก็มีทั้งเรื่องที่อาจจะต้องระวังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นกำลังจะต้องพบเจอกับอุปสรรค พบเจอกับปัญหาบางอย่างในเรื่องงานก็เป็นได้ครับ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนะครับไพ่สเตรงจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับอุปสรรค พบเจอกับปัญหาในเรื่องงาน ถ้าเป็นหญิงอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานที่เข้ามา คุณจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถที่จะใช้อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาเป็นบันไดสู่ความสำเร็จได้ สามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าเป็นชายนะครับ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆในช่วงนี้จะเหนื่อยสักหน่อย เจออุปสรรคเจอปัญหาในเรื่องงานเจอเรื่องที่ต้องแก้ เจอเรื่องที่ต้องจัดการ ทำอะไรแล้วอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นอย่างที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้บ้างนะครับ คนที่นะครับกำลังทำงานหรือว่ากำลังติดต่องานกำลังเจรจาธุรกิจ การตกลงต่อรองใดๆ ก็อาจจะไม่ราบรื่นนัก อาจจะต้องวางแผนให้ดีนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ไพ่ราชา แห่งถ้วยนั้นจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับการลงมือทำอะไรที่เป็นของตัวเองนะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นกับอาชีพเสริมการหารายได้เสริมผ่านช่องทางใหม่ๆที่เข้ามาบางคนมีเกณฑ์ที่จะออกมาเปิดกิจการลงทุนทำอะไรเป็นของตัวเองก็เป็นได้เช่นกันนะครับเรียกได้ว่าบางคนนั้นเปลี่ยนอาชีพไปเลยลงทุนออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองไปเลยก็มีเหมือนกันบางคนมีเกณฑ์ที่จะหารายได้เสริมหาอาชีพที่สองให้กับตัวเองก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้และจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นทำได้ดีด้วยนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าไพ่หนึ่งคทาจะพูดถึงการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆนะครับหรือว่าการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญซึ่งก็อาจจะทำให้คุณเหนื่อยหน่อยแต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้าในสายอาชีพของคุณเพราะฉะนั้นก็อย่าไปย่อท้ออย่ายอมแพ้นะครับอย่าไปหมดความพยายามกับอุปสรรคกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาขอให้ฝ่าฟันนะครับเพื่อที่จะได้พบเจอกับรางวัลแห่งความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่นั่นเองนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่า หนึ่ง จนถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าการเงินจะดีขึ้นเอามากๆนะครับเป็นช่วงเวลาที่การเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะดีกว่าเดิมกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาไพ่ The World จะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวคนเกิดวันจันทร์จะอยู่ในช่วงเวลาที่มีเงินใช้ไม่ขาดมือการเงินดีไม่มีติดขัดนะครับคนค้าขายก็เรียกได้ว่าหมุนเงินได้คล่องตัวดีคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการติดต่อการเจรจาการตกลงต่อรองในเรื่องเงินก็ดูจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่ยากเย็นนักเป็นช่วงเวลาที่การเงินดีนะครับสำหรับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินนะครับ ติดต่อผู้คนพบเจอผู้คนหรือว่าได้พูดคุยกับผู้คนในช่วงนี้ พวกเขาเหล่านั้นจะนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ก็ว่าได้นะครับ จะมีความโชคดีในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินนะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์สิ่งที่ต้องระวังคือแม้ช่วงนี้การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวนะครับแต่ก็ยังมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากไพ่สี่เหรียญจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินก้อนใหญ่ไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนโตไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องซื้อรถซื้อบ้านนะครับหรือว่าซื้อของชิ้นใหญ่ก็เป็นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้วางแผนการเงินให้ดีนะครับดูในเรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายของตัวเองให้สมดุลนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับส่วนในเรื่องของโชคลาภกันบ้างมาในเรื่องของโชคลาภกันบ้างต้องบอกว่าดวงโชคลาภโดดเด่นนะครับดวงโชคลาภโดดเด่นเอามากๆเมื่อมีไพ่ The World ขึ้นมาไพ่ใบนี้จะเป็นหนึ่งในสี่ใบที่พูดถึงในเรื่องของการมีแจ็คพอตใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่รางวัลใหญ่ในชีวิตจะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้ไม่ติดขัดอะไรนะครับเพียงแต่ว่าก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับการจะมีโชคลาภจะก้อนใหญ่ก้อนเล็กหรือการจะมีหรือการจะไม่มีโชคลาภนั้นท้ายที่สุดแล้วสิ่งสำคัญนะครับก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณนั้นได้ทำมาด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะครับเสริมดวงชะตาให้กับตัวคุณเองครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตา การงานนะครับเราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์กันนะครับว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายนนี้ไม่ค่อยสดใสนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่ในช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นอาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์ให้ต้องแก้ไขให้ต้องจัดการก็เป็นได้เช่นกันครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ไพ่ราชาแห่งดาบจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับปัญหาความสัมพันธ์ทำให้ไม่สามารถที่จะคบหาดูใจกันต่อไปได้นั่นเองเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ที่กำลังคบหากำลังดูใจกับใครบางคนอยู่อาจจะต้องทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วตัดสินใจให้ดีว่าจะทำยังไงกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเดินต่อหรือจะยุติความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วอยู่ที่คุณเป็นผู้เลือกนะครับขอให้เลือกให้ดีนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายจะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลังนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคนรักกันอยู่แล้วช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งการเกิดปัญหาการเกิดความไม่เข้าใจกันที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้มีเรื่องให้ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องไม่เป็นเรื่องจะกลายเป็นเรื่องได้นะครับรวมถึงการมีปัญหากับคนในครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับถ้าเป็นคนที่ยังโสดอยู่ต้องบอกว่าช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ยังไม่มีเกณฑ์ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับยังคงจะต้องรอคอยเวลารอคอยโอกาสที่เหมาะสมต่อไปก่อนคิดจะรักใครชอบใครในช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาทำให้ต้องเหนื่อยใจครับคนเกิดวันจันทร์ครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไป กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันจันทร์ ให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า